เอาละครับ ก็สวัสดีน้องๆทุกคนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการเฉลยคณิตสามัญเนาะปี หกสิบสี่ นะครับ ในเรื่องของการแก้สมการล็อกนั่นเองนะครับ ถ้าน้องอ่านโจทย์นะ คือโจทย์บอกว่า จำนวนจริง x ที่มีค่าน้อยที่สุดเนี่ย ที่เป็นคำตอบของสมการนี้นะ เท่ากับเท่าใด พูดง่ายๆคือโจทย์ให้น้องแก้สมการเนี้ย แล้วน้องได้ x มากี่ค่า ให้น้องตอบค่าที่น้อยที่สุดนั่นเองเป็นคำตอบนะครับ ซึ่งก่อนที่จะแก้สมการเนี้ยพี่ขอทบทวนสมบัติของล็อกที่สำคัญสำหรับข้อนี้ก่อนนะ ใครที่ลืมหรือว่าอยากจดจดได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ค่อนข้างแม่นอยู่แล้วเนี่ยดูผ่านๆตาก็ได้นะครับ สมบัติแรกคือถ้าน้องเจอล็อกหารกันครับ ล็อกหารกันคือให้น้องเอาล็อกเอาหลังล็อกมาลบกันนะครับ โดยที่ฐานล็อกคือเจ้าตัว c เนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับ โอเคไหมอย่างนี้ได้เลยนะ แล้วก็ถัดมาครับน้อง ถ้าน้องเกิดว่า มีล็อกของอะไรดี b แล้วก็ a แล้วก็กำลัง n แล้วกันนะครับกำลัง n คือน้องสามารถเอากำลัง n เนี่ยตบลงมาข้างหน้าได้ครับ เป็น n แล้วก็คูณกับ log a ฐาน b นะครับน้อง อันเนี้ย log ba เนี่ยอ่านว่า log a ฐาน b โอเคไหมอ่านจากตรงนี้มาตรงนี้นะครับ log a ฐาน b นะคือเอา n เนี่ยตบลงมาข้างหน้าได้ แล้วก็สมบัติข้อที่สามที่ใช้บ่อยนะครับ คือถ้าน้องไปเจอเศษหนึ่งส่วน log a ฐาน x นะครับ อันเนี้ย อันนี้อ่านว่า a ฐาน x เนาะ จะเท่ากับ log ของ x ฐาน a ได้เลยนะครับ คือพูดง่ายๆว่าถ้าเป็นส่วนกลับนะ น้องสามารถกลับเศษกลับส่วนได้ แต่ว่าต้องสลับสองตำแหน่งตรงนี้ xa กลายเป็น ax อะไรพวกเนี้ยนะครับ ทีนี้ถ้าน้องลองเอามาใช้งานนะครับ อย่างแรกเลยนะ อันเนี้ยน้องเห็นว่าอันเนี้ย เป็นล็อกที่อยู่ในรูปผลหารถูกไหมครับ น้องก็ใช้สมบัติข้อที่หนึ่งได้อะเราเขียนไว้ก่อน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นอย่างนี้ครับ สอง ล็อกของ x ฐานสาม อันนี้อ่านว่า log x ฐานสามนะครับนะ ข้างล่างนะครับก็กลายเป็น ล็อกของ x ฐานสามนะครับ ลบของล็อก ลบล็อกเก้าฐานสามนั่นเองนะครับ เท่ากับทีนี้ตรงเนี้ย น้องใช้สมบัติข้อที่สองได้ครับ คือเลขเจ็ดตรงเนี้ยให้น้องมองเหมือน n ครับ มอง n ตรงเนี้ยคือเลขเจ็ด ซึ่งตบลงมาข้างหน้าได้ครับ มันจะกลายเป็นนะครับเจ็ดล็อกนะครับ สามแล้วก็ x สังเกตนะ จากเดิมที่เป็น x กำลังเจ็ดเนี่ยเหลือแค่ x เฉยๆ เพราะว่าเลขเจ็ดถูกตบลงไปแล้วจากสมบัติล็อก โอเคไหม ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กลัวที่ไม่พอแป๊บนึงโอเค ตรงเนี้ยน้อง พี่ใช้สมบัติข้อที่สามได้เห็นปะคือหนึ่งส่วนอันนี้ มันก็สามารถสลับ x กับสามได้ถูกไหมครับ มันก็จะกลายเป็นนะครับ มันก็จะกลายเป็นลบกับล็อกของอ่าสาม x ฐานสามนี้เลยนะครับแล้วก็ลบแปด ถ้าน้องถามพี่ว่าพี่แล้วพี่จะรู้ได้ไงว่า อันเนี้ยต้องแปลงเป็นแบบนี้ คำตอบคือนะครับคำตอบคือโดยทั่วไปนะเราไม่นิยมให้ตรงเนี้ย หรือว่าฐานล็อกเนี่ยติดตัวแปร x ไม่นิยมส่วนมากถ้าเป็นไปได้นิยมทำเป็นตัวเลขมากกว่านะครับมันจะง่ายกว่า แล้วข้อนี้พอทำตัวเลขง่ายกว่าเยอะเลย นะครับอ่ะทีนี้ก่อนจะไปต่อนะครับเดี๋ยวพี่ขอโทษตรงนี้นึงนะ basic log เนาะถ้าพี่เจอ log เก้าฐานสามเนี่ยคือตรงนี้ เลขเก้าเนี่ยพี่มองเป็นสามกำลังสองได้ถูกไหมครับ แล้วก็พี่เอาใช้สมบัติข้อที่สองที่บอกว่าเลขชี้กำลังตรงนี้ตบลงมาได้ครับ กลายเป็นสองคูณกับ log ของสามฐานสาม เมื่อไหร่ก็ตามที่น้องเจอ log ที่เลขตรงนี้เหมือนกันนะครับ log สามฐานสาม log เก้าฐานเก้าอย่างเงี้ยจะตอบหนึ่งได้เลยก้อนนี้เป็นค่าเป็นหนึ่งได้เลย ก็คือสองคูณหนึ่งได้สอง เพราะฉะนั้นนะครับนั่นแปลว่าอะไรครับ นั่นแปลว่าตรงเนี้ยอันเนี้ยคือสองก็คือที่พี่ไฮไลท์สีเหลืองตรงเนี้ย ที่พี่ไฮไลท์สีเหลืองเนี่ยคือสองครับ นะ และก่อนจะไปต่อนะครับน้องก่อนจะไปต่อน้องตอบพี่หน่อยว่าบรรทัดสีเขียวข้างบนเนี้ย น้องสามารถดึงตัวร่วมคือใครได้ครับ คำตอบคือดึงสองได้ถูกไหม สองแล้วก็อย่างนี้เลยเนาะ แล้วก็ลบสองอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขียนเขียนให้มันละเอียดนิดนึงเนาะจะกลายเป็น log ของอันนี้อ่า ลบสองแล้วก็เป็นวงเล็บอย่างนี้นะครับอันนี้คือพี่ดึงสองตัวนี้ออกมาเห็นปะมันก็เป็นแบบนี้เนาะ แล้วทีนี้ครับข้างล่างเนี่ย มันก็คือ log ของ x ฐานสามนั่นแหละตรงนี้เป็นเลขสองเพราะอะไร เพราะว่าพี่คิดมาแล้วเนาะจากข้างบนที่ทดมาตรงนี้เป็นสองเห็นไหม เป็นสองโอเคนะ ทีนี้ครับฝั่งขวาเนี่ยพี่ขอ copy เหมือนเดิมเพราะว่ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับคงคงเดิมได้ตลอดนะครับสำหรับตอนนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ทีนี้ครับน้องอันเนี้ยพี่ต้องเรียกว่า เขียนเพื่อความเข้าใจเนาะ การที่พี่เขียนแบบเนี้ยกับการที่พี่เขียนเนี้ยเหมือนกันนะครับคือน้องต้องรู้เองว่ามันคืออันนี้มันคือปิดทั้งหมดอย่างนี้ นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ x ลบสองไปอยู่อย่างนี้นะไม่เหมือนกันนะอันเนี้ยไม่เท่ากับ อันนี้นะน้องน้องจดไว้ก็ได้เผื่อใครที่ไม่ค่อยแม่นจดไว้ก่อนได้เลยนะครับ ไม่ทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับโอเคไหมหรือน้องจะกระจายก็ไม่ได้นะ คือล็อกไม่สามารถกระจายลบกันอย่างนี้ได้โอเคไหมล็อกจะกระจายได้ต่อเมื่ออันเนี้ยตรงเนี้ยอยู่ในรูปคูณกันหรือไม่ก็หารกัน ถ้าเป็นลบหรือเป็นบวกเนี้ยไม่มีสมบัติการกระจายโอเคไหม ก็คือเนี่ยพี่ลบก่อนนะใครจะจดได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวพี่ลบจะได้ไม่ไม่ไม่กินที่เนาะ โอเคอ่ะต่อนะครับ ทีเนี้ยพอมันเหมือนกันน้องเกิดอะไรขึ้นครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับคือมันตัดทอนกันได้น้องเห็นป่ะ อันนี้ถือว่าเหมือนกันนะครับตัดทอนกันได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยจากที่โจทย์ให้มาแบบโอ้โหซับซ้อนอลังการตรงเนี้ย สุดท้ายคือเลขอะไรครับ สุดท้ายคือเลขสองเฉยๆเห็นไหมเพราะงั้นเนี่ยฝั่งซ้ายคือเลขสองเฉยๆครับส่วนฝั่งขวาเหมือนเดิมครับก็ขอ copy มาอีกนะ โอเค ทีนี้ง่ายเลยครับน้องทีเนี้ยคอนเซปต์ทั่วไปละก็คือว่าพอน้องเจออย่างเงี้ย เราจะนิยมสมมุติตัวแปรคือให้ a แทน log x ฐานสามเพราะมันชัดเจนมากนะครับ เป็นงี้ ก็จะกลายเป็นสองเท่ากับเจ็ดคูณกับก้อนนี้คือ a ถูกไหมครับ แล้วก็ ก้อนนี้ก็คือ a กำลังสองทันไหม a แล้วกำลังสอง ถูกไหมครับแล้วก็ลบแปดเนาะเพราะฉะนั้นเนี้ยน้องย้ายข้างเล็กน้อยครับเป็น a กำลังสองลบ เจ็ด a นะครับบวกสิบเท่ากับศูนย์ทันป่ะ เอาศูนย์ก็แยกตัวประกอบเป็น a ลบสองคูณ a ลบห้าเท่ากับศูนย์ได้เลยนะครับ มันก็จะกลายเป็นอะไรครับ ก็จะกลายเป็น a เท่ากับนะครับ สอง กับ ห้า มาถึงตอนนี้พี่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยในห้องสอบหรือว่าถ้าน้องลองทำมาก่อนนะ หลายคนตอบ สอง ไปเยอะมากข้อนี้ เพราะอะไรครับ เพราะบางทีเวลาเราแก้สมการมาเนาะ โอ้โห เราแก้ก็ตั้งยาวใช่ไหม บางทีพอได้คำตอบมาเรารีบทำไปนิดนึงนะ ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดนะ คนเราผิดพลาดกันได้ ไม่ใช่เรื่องแปลกนะ แต่ว่าประเด็นสำคัญคือถ้าน้องตอบสองเนี่ย เพราะว่าสองคือค่าที่น้อยกว่าใช่ปะ โจทย์ให้หาค่าที่น้อยที่สุด ถ้าน้องตอบสองมันผิดเพราะอะไรครับ ที่ตอบสองไม่ได้เพราะว่าโจทย์ต้องการค่า x ที่น้อยที่สุดถูกป่ะ แต่ว่าที่เราทำมาตรงเนี้ยมันคือค่าอะไรครับ มันคือค่า a น้องต้องทำต่อให้เป็นค่า x ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องต้องเปลี่ยน a กลับครับ ก็กลายเป็นอะไรเอ่ย กลายเป็นแทน a ตัวนี้เนาะ ก็กลายเป็น log x ฐานสามเนี่ยนะ เท่ากับ สอง แล้วก็ ห้า อันนี้เขียนใหม่ได้ครับน้อง กลายเป็น log ของ อ่ะเดี๋ยวพี่เขียนข้างล่างแล้วกันนะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่เขียน เขียนต่อข้างล่างแล้วกัน มันก็จะกลายเป็นความหมายคือ อันนึงเท่ากับสอง อีกอันนึงเท่ากับห้าครับ log x ฐานสามเท่ากับสอง แล้วก็อีกอีกเคสหนึ่งหรืออีกกรณีหนึ่งคือ log x ฐานสามเท่ากับห้า ทีเนี้ยก่อนจะไปต่อนะ พี่ขอทบทวน concept อะไรบางอย่างเกี่ยวกับการแก้สมการนิดนึงนะครับ ให้น้องจดเพิ่มไปนะ อันนี้ใครที่รู้แล้วก็ไม่ต้องจดนะ ฟังมันผ่านเป็นการทบทวนอีกรอบนึงเนาะ ถ้าน้องเจอ log x ฐาน a เท่ากับ b เนี่ย log x ฐาน a เท่ากับ b นะ น้องหา x ทำไงครับ เอา a ไปยกกำลังเลย ถูกป่ะ พูดง่ายๆว่าน้องสามารถ ถ้าน้องจะหา x นะ น้องสามารถตัด log ทิ้งแล้วเอา a ยกกำลังได้เลยครับ เห็นปะตัวอย่างเช่นสมมุติถ้าพี่มี log ของ x ฐานสามนั่นแหละ เท่ากับ อ่ะ เอาฐานอื่นดีกว่า จะได้ จะได้คนละตัวอย่างกับข้อนี้ อ่ะ log x ฐานห้าเท่ากับสอง อย่างเงี้ย พี่อยากหาค่า x ครับ x ของพี่คือห้ากำลังสองจบเลย คือเอาห้าตรงนี้ไปยกกำลังได้เลย เรา log ตัดทิ้ง ก็คือห้ากำลังสองได้ยี่สิบห้า ก็ตอบว่า x เป็นยี่สิบห้านั่นเองนะครับ นี่คือการแก้สมการ log แบบ basic นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้ถ้าน้องวกกลับมาที่ข้อนี้นะ อันเนี้ยก็คือสามกำลังสองถูกป่ะ x เท่ากับสามกำลังสอง อันนี้ x เท่ากับสามกำลังเท่าไหร่ครับ สามกำลังห้า สามกำลังสองคือสามคูณกันสองครั้ง สามกำลังห้าคือสามคูณกันคูณกันห้าตัว สามกำลังสองคือสามคูณกันสองตัว สามกำลังห้าคือสามคูณกันห้าตัว ได้สองร้อยสี่สิบสามนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพี่ทดให้นะ สามกำลังสองเนี่ยมันคือสามคูณกันสองตัวได้เก้า สามกำลังห้าก็คือสามคูณกันห้าตัวนะครับ มีเลขสามอยู่ห้าตัว ถ้าน้องลองไปคูณที่บ้านดูจะได้สองสี่สามนะครับ ซึ่งอันเนี้ยน้องต้องอย่าลืมนะว่าพอทำตรงนี้เสร็จอะเรื่องล็อกต้องต้องเช็คอะไรครับ เรื่องล็อกจำได้ไหมอ่ะเดี๋ยวพี่ทบทวนให้ เรื่องล็อกนะสำคัญเหมือนกันนี้อันนึงที่สำคัญ ถ้าน้องไปเจอล็อกของ x ฐาน a เนี่ยสามอย่างที่น้องต้องรู้เลยนะ ต้องแบบเรียกว่าต้องอยู่ในอยู่ในแบบส่วนลึกของจิตใจเลยนะครับ อย่างแรกคือหลังล็อก x ต้องมากกว่าศูนย์เสมอ อันนี้คือเงื่อนไขที่ต้องจำเลยนะครับ อันที่สองคือ a มากกว่าศูนย์คือ a คือฐาน ฐานต้องมากกว่าศูนย์และอันที่สามคือฐานต้องห้ามเป็นหนึ่งด้วยนะครับ โอเคไหม อันแรกคือหลังล็อกต้องเป็นบวก อันที่สองคือฐานล็อกก็ต้องเป็นบวกนะ แต่อันที่สามคือฐานล็อกห้ามเป็นหนึ่ง นะ แต่อันเนี้ยให้น้องโน้ตไปว่าตรงเนี้ย x เท่ากับหนึ่งก็ได้นะ x เท่าหนึ่งก็ได้ ไม่เกี่ยวกัน โอเคป่ะ อ่ะทีนี้ครับ พอน้องรู้แบบนี้น้องลองไปดูซิว่าเงื่อนไขข้อนี้มีอะไรบ้าง โอเคป่ะ เริ่มจากหลังล็อกก่อนก็ได้ อันนี้แน่นอน ข้อนี้หลังล็อกมีอันนี้ครับ อันที่หนึ่งหลังล็อก แล้วก็อันที่สอง แล้วก็อันที่สาม หมดแล้ว แต่ฐานล็อกก็มีก็คืออันนี้ครับฐานล็อก เพราะฉะนั้นข้อนี้ เงื่อนไขที่จะมีนะครับ ก็คือนะ พี่เขียนตรงไหนดีวะเขียนตรงไหนดี เขียนตรงไหนดี อ่ะเดี๋ยวพี่ขอเขียนตรงนี้แล้วกัน ก็คือเงื่อนไขนะ ขอเขียน ขอเขียนนี้แล้วกันนะครับ อันนี้พี่เฉลยแบบละเอียดสุดๆเลยนะครับนะ เช็ค เงื่อนไขล็อกเห็นไหม เงื่อนไขล็อกนะครับ ก็คืออันแรกคือ x มากกว่าศูนย์ อันที่สองคือ x ส่วนเก้าก็ต้องมากกว่าศูนย์ แล้วก็อันที่สามคือ x กำลังเจ็ด มากกว่าศูนย์ แล้วก็ x มากกว่าศูนย์ แล้วก็ x ไม่เท่ากับหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวพี่บอกให้ว่าแต่ละอันคืออะไรครับ คือสามอันแรกเนี่ยเกิดจากที่เป็นไฮไลท์ไฮไลท์สีเหลือง ก็คือหลังล็อก ถ้าน้องลองเลื่อนไปดูนะ ปึ๊บ อ่ะ อันที่หนึ่งตรงนี้ x มากกว่าศูนย์ใช่ไหม อันที่สองคือหลังล็อกอันนี้ก็มากกว่าศูนย์ อันที่สามก็คือ x กำลังเจ็ดมากกว่าศูนย์ เห็นไหมครับ ทีนี้ครับ อีกสองเงื่อนไขเนี้ยก็คือมาจากเงื่อนไขที่สีเขียวคือมาจากมาจากฐานล็อกนะครับ ฐานล็อกคือตรงนี้ก็คือตรงที่อยู่ข้างล่างนี้ เห็นปะฐานล็อกคือต้องมากกว่าศูนย์และไม่เท่ากับหนึ่ง อันเนี้ย ถ้าน้องสังเกตที่พี่พูดไปเมื่อกี้คือตรงเนี้ยตอนแรกที่พี่บอกว่า a มากกว่าศูนย์แต่ a ไม่เท่ากับหนึ่งใช่ไหม a มันคือตัวที่อยู่ตรงนี้ถูกไหมครับ แต่ข้อนี้เนี่ย a ดัน a ดันเป็นตัว x แทนทันปะคือข้อนี้ตำแหน่งที่มันตรงกันที่มันเป็นฐานอ่ะมันแทนเป็นตัว x แทน เพราะงั้นเนี่ย x ก็เลยต้องมากกว่าศูนย์และไม่เท่ากับหนึ่งนะครับ ข้อนี้ก็คือให้มอง x เทียบเท่ากับสองเงื่อนไขนี้นั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็เลยเรียกว่า แต่ว่าอันเนี้ยอันเนี้ยซ้ำถูกไหมครับ ซ้ำนะ ก็แปลว่าข้อนี้จริงๆแล้วมีสี่เงื่อนไขเห็นปะมีสี่เงื่อนไข หนึ่ง สอง สาม สี่เนาะ อันนี้ อันนี้ไม่นับนะนี่ซ้ำเนาะ ก็คือเรียกว่า เราก็เอา x ที่เราได้เนี่ยสองค่าเนี่ยนะไปแทนครับ น้องเริ่มจาก x เป็นเก้า น้องว่าเก้ามากกว่าศูนย์ไหม เก้ามากกว่าศูนย์ใช่ผ่านถูกปะ เก้าส่วนเก้ามากกว่าศูนย์ไหมครับ เก้าส่วนเก้าได้อะไร เก้าส่วนเก้า ได้หนึ่งเนาะ หนึ่งมากกว่าศูนย์ก็แน่นอนจริงอยู่แล้วเนาะ อันนี้ x กำลังเจ็ดก็คือถ้าแทนเก้าไป เก้ากำลังเจ็ดมากกว่าศูนย์โอ้โหแน่นอนเก้ากำลังเจ็ดคือเก้าคูณกันเจ็ดตัวมันมากกว่าศูนย์อยู่แล้ว แล้วก็นี้คืออันนี้ถูกอยู่แล้วเนาะและสุดท้ายครับเก้าเท่ากับหนึ่งไหมครับเก้าก็ไม่เท่ากับหนึ่งเห็นปะ ทีนี้อีกค่าหนึ่ง x เป็นสอง สี่ สามครับ อันนี้ดูด้วยตาก็รู้นะว่าใช้ได้หมดเลยนะครับมันเป็นบวกอยู่แล้วเนาะสบายๆเลยเนี่ยทีเนี้ยถ้าสองค่านี้ใช้ได้ครับน้องโจทย์ถามค่าอะไรครับโจทย์ถามค่าน้อยสุดก็ต้องตอบเก้าถูกไหมข้อนี้ตอบเก้าแต่ว่าพี่ต้องบอกก่อนเลยนะข้อนี้เป็นโจทย์ที่แสบมากใครที่ตอบเก้าเนี่ยผิดครับโอเคป่ะตอบเก้าผิดถึงตรงเนี้ยพี่อยากจะเว้นช่วงให้แป๊บหนึ่งเผื่อน้องไหนอยากจะรู้ว่าเฮ้ยทำไมเก้ามันใช้ไม่ได้วะทั้งทั้งที่ตอนเราอันนี้นะอันนี้พี่บอกเลยว่าเงื่อนไขเนี้ยพี่เช็คถูกต้องแล้วไม่ได้มีเช็คตรงไหนผิดแต่ว่าคำถามคือพี่อยากให้น้องลองเดาซิว่าเฮ้ยเงื่อนไขไหนที่เรายังไม่ได้เช็คหรือเปล่าหรือว่าก่อนหน้านี้พี่มีคิดเลขตรงไหนผิดหรือเปล่าโอเคป่ะลองดูลองดูได้นะครับทีนี้ส่วนใครที่หาเจอแล้วหรือหาไม่เจออยากจะไปต่อโอเคเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันว่าทำไมเก้าถึงใช้ไม่ได้ที่พี่ถึงบอกว่าข้อนี้มันแสบตรงที่ว่าอะไรตรงที่ว่าใครที่ใครที่เช็คเงื่อนไขล็อกแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าเก้ายังใช้ได้อยู่แต่ว่าข้อนี้มีเงื่อนไขแฝงแบบแนบเนียนมากอ่ะน้องลองดูโจทย์ให้น้องลองนึกนึกอีกสักนิดหนึ่งว่าข้อนี้มีเงื่อนไขอะไรบ้างนอกจากเรื่องล็อกแล้วคำตอบนะครับคือข้อนี้มีเงื่อนไขคือว่ามันมีเศษส่วนครับน้องโอเคปะมันมีตัวส่วนมีอยู่สองที่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์ไม่สนใจนะน้องว่าจะเป็น expo เป็นล็อกเป็นตรีโกณเป็นสมการรู้สมการทั่วไปถ้าน้องเจอเศษส่วนสิ่งสำคัญคือตัวส่วนต้องห้ามเป็นศูนย์ครับนี่แหละนี่คือแก่นเลยข้อนี้นะครับต้องเช็คต่อครับข้อนี้น้องเช็คแค่ล็อกไม่พอครับต้องเช็คตัวส่วนด้วยนะครับก็คือส่วนห้ามเป็นศูนย์อ่ะตัวส่วนตัวที่หนึ่งตัวที่หนึ่งนะคือก้อนนี้อันนี้นะถ้าเกิดว่าพี่แทน x เป็น x เป็นเก้าเกิดอะไรขึ้นครับอ่ะเดี๋ยวพี่เขียนแบบให้เข้าใจง่ายๆแล้วกันเนาะถ้า x เป็นเก้าครับแทนไปอันนี้นะเป็นล็อกของเก้าส่วนเก้าใช่ไหมครับแล้วก็สามก็คือล็อกของเก้าส่วนเก้าได้หนึ่งใช่ไหมทีเนี้ยล็อกอะไรก็ตามที่หลังล็อกเป็นเลขหนึ่งอ่ะจะตอบศูนย์เสมอเลยน้องจบเลยถูกป่ะเงื่อนไขคือส่วนห้ามเป็นศูนย์แต่ว่าเฮ้ยเราแทนเก้าไปเลขเก้าเนี่ยทำให้ส่วนตัวนี้เป็นศูนย์ครับเพราะฉะนั้นข้อนี้จบเลยครับเลขเก้าใช้ไม่ได้นะครับน้องอาจจะบอกพี่ต้องเช็คอีกอีกเงื่อนไขหนึ่งด้วยหรือเปล่านะสมมุตินะถ้าถ้าอีกเงื่อนไขหนึ่งคืออะไรครับคือตรงนี้เนาะอันนี้คือมีตัวส่วนอีกตัวหนึ่งใช่ไหมก็แทนเก้าไปนะครับก็คือเป็นล็อกของอันนี้นะครับถ้าน้องแทน x เป็นเก้านะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือมันจะเป็นล็อกของเก้าแล้วก็สามใช่ไหมตรงนี้ทำได้หลายแบบมากนะคืออันนี้พี่ขอมองเป็นอ่าสามกำลังสองก็ได้แล้วก็สามอันเนี้ยมันจะได้หนึ่งส่วนสองแล้วก็ล็อกสาม สามตรงนี้นะครับซึ่งได้เป็นหนึ่งส่วนสองคูณหนึ่งได้หนึ่งส่วนสองอ่ะทีนี้ใครที่ตามไม่ทันนะให้น้องจดเพิ่มไปเลขสามตรงเนี้ยมันคือสามกำลังหนึ่งครับส่วนเลขเก้าคือสามกำลังสองอันนี้ไม่มีไม่อันนี้ไม่น่ามีใครงงถูกป่ะเป็นเบสิกธรรมดาแต่ว่า จากตรงนี้มานี่นะครับ จากนี่มานี่เนี่ยมันคือสมบัตินี้ครับ ถ้าน้องไปเจอ log b กำลังอะไรดี m แล้วก็ a กำลัง n เนี่ยนะ มันสามารถเอา n ส่วน m มาเป็นเศษส่วนข้างหน้าได้ แล้วก็เป็น log ba อย่างนี้ได้เลยครับ เห็นปะคือพูดง่ายๆว่าที่ไฮไลท์สีเหลืองเนี่ยมาอยู่ข้างหน้า ที่ไฮไลท์สีเขียวเดี๋ยวนึงอันนี้อยู่ข้างหน้า แล้วก็ที่ไฮไลท์สีเขียวเนี่ยอยู่ข้างล่างครับ เห็นปะทำอย่างนี้ได้เลย เพียงแต่ว่าข้อนี้พอทำเสร็จแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยมันดันเหมือนกัน มันดันเป็น log สามฐานสามซึ่งได้หนึ่งพี่สอนไปแล้วนะครับ ก็เลยได้เป็นหนึ่งส่วนสองซึ่งหนึ่งส่วนสองไม่เท่ากับศูนย์แต่จริงๆเนี่ยไม่มีประโยชน์แล้วครับ เพราะว่าถ้ามีก้อนเดียวขอแค่มีก้อนเดียวที่ส่วนเป็นศูนย์ x ค่านั้นใช้ไม่ได้ทันทีเลย จบทันทีเลย โอเคไหมครับ อันนี้คอนเซปต์นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้สรุปนะครับ สรุปนะ สรุปก็คือนะครับ สรุปก็คือข้อนี้ตอบ x เท่ากับสอง สี่ สามครับ คือโจทย์ถาม x ที่น้อยที่สุด แต่ว่าข้อนี้มันมีค่าเดียว มันมี x ตัวเดียวถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้คือตัวที่น้อยที่สุดนั่นเองนะ คือข้อนี้โจทย์หลอกแนบเนียนมาก โอเคไหมครับ คืออันนี้พี่ให้ข้อสังเกตเล็กน้อย คือข้อสอบเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าหาได้สองค่า แล้วโจทย์หาค่ามากสุด หรือหาค่าน้อยสุดอะไรเงี้ย มีแนวโน้มที่เป็นโจทย์ลักษณะนี้เยอะ ก็คือโจทย์ลักษณะที่ว่ามีค่าหนึ่งใช้ไม่ได้ แล้วสุดท้ายค่ามากสุด หรือค่าน้อยสุด ก็คือค่าค่าเดียวที่ได้นั่นแหละนะครับ ก็คือเรียกว่าอันนี้นะ จากที่แทน x เป็นเก้าแล้วส่วนเป็นศูนย์เนี่ย เรียกว่าเขียนว่าทำให้นะครับทำให้ส่วนนะครับเท่ากับศูนย์ก็คือแปลเป็นไทยว่า x เท่ากับเก้าใช้ไม่ได้ครับ ใช้ไม่ได้คำว่าใช้ไม่ได้ บางคนงงว่าใช้ไม่ได้คืออะไร ใช้ไม่ได้คือ x เท่ากับเก้าไม่ใช่คำตอบครับ ไม่เป็นคำตอบสมการนั่นเองนะครับ เนาะประมาณนี้ครับ คืออันเนี้ยก็คือข้อนี้ตอบสอง สี่ สาม ถ้าน้องอาจจะถามพี่แล้วพี่รู้ไงว่าสอง สี่ สามใช้ได้ อ่านี่คำถามที่ดีนะก็คือคือสอง สี่ สามเนี่ยแน่นอนเงื่อนไขล็อกเนี่ยมันถูกผ่านด่านแรกมาแล้วถูกไหมแต่ว่าด่านที่สองคือด่านตัวส่วนไม่เท่ากับศูนย์เนี่ย อันเนี้ยถ้าน้องแทน x เป็นสอง สี่ สามนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขออันนี้แถมให้เนาะแถมให้ตรงนี้ แถมนะ ถ้าอย่างแรกคือเงื่อนไขแรกคือล็อกของ x ส่วนเก้าใช่ไหมครับ ถ้าพี่แทน x เป็นสอง สี่ สามนะสอง สี่ สามแล้วก็ส่วนเก้าตรงเนี้ย อันเนี้ยมันจะตัดทอนได้ครับน้อง เรียกว่าตัดทอนได้ยี่สิบเจ็ดพอดีสวยงามมากเลยนะเนี่ยถ้าน้องลองไปตัดทอนดูนะเก้าตัดได้ยี่สิบเจ็ดนะครับ ซึ่งอ่าเดี๋ยวนะยี่สิบเจ็ดหรือเปล่าแป๊บนะเก้า สอง สองโอเคนะครับ แล้วยี่สิบเจ็ดเนี่ยมันคือสามกำลังสามครับน้อง ก็เลยเอาสามตกลงมาได้ครับ เลขสามแล้วก็สามล็อกสามฐานสามซึ่งสามแล้วก็คูณหนึ่งก็ได้สามไม่เท่ากับศูนย์ถูกไหมคือแทน x เป็นสอง สี่ สามนะครับ เงื่อนไขแรกเนี่ยไม่เป็นศูนย์ละ อันนี้นะ อันนี้นะนิดนึงนะ เลขสามตรงนี้คือถูกตกมาตรงนี้นะครับ ส่วนเลขสาม สองนี่คือสีเขียวตรงนี้ที่เหลืออยู่ ซึ่งได้หนึ่งนะครับ ซึ่งทั้งล็อกทั้งล็อกก็ได้หนึ่งนะครับ แล้วก็อีกเงื่อนไขหนึ่งครับ ก็คือเงื่อนไขที่บอกว่า log ของ x สาม ใช่ไหม ถ้าน้องแทน x เป็น สอง สี่ สาม ใช่ไหมครับ อย่างนี้นะ คือ สอง สี่ สาม เนี่ยมันคือ สามกำลังห้าเห็นไหมครับ อันนี้ก็ใช้สมบัติเดิมครับ หนึ่งส่วนห้า ล็อก สาม สาม แน่นอนชัดเจน ไม่เป็นศูนย์ถูกป่ะ เพราะได้ หนึ่งส่วนห้าละ อันนี้ได้ หนึ่ง ก็กลายเป็น หนึ่งส่วนห้า ไม่เท่ากับศูนย์โอเคไหม จบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แปลว่า x เท่ากับ สอง สี่ สาม ใช้ได้นั่นเอง ไม่เป็นพิษเป็นภัยอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ย้ำอีกรอบนะ ข้อนี้จริงๆพี่จะเฉลยแบบแป๊บเดียวจบเลยก็ได้นะ แต่พี่อยากให้น้องเรียกว่าทบทวนความรู้ไปในตัวในคลิปนี้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องไปเปิดสูตรดูหลายๆรอบนะ แล้วก็จะได้ได้ความรู้เต็มๆเลยนะครับเนาะ ข้อนี้ก็ฝากไว้นะ บางทีเทียบแค่หลังล็อกฐานล็อก ไม่เทียบแค่โทษที คิดแค่หลังล็อกหรือฐานล็อกเนี่ยบางทีอาจไม่เพียงพอ ต้องมีเศษส่วนด้วย ต้องดูด้วยถ้าโจทย์มีเศษส่วนอย่าลืมส่วนห้ามเป็นศูนย์นะครับ ก็ฝากข้อนี้ไว้นะครับสำหรับโจทย์คณิตสามัญปี หกสี่ นั่นเองนะครับ โอเค